คู่ที่ ห้า เกมโคปาอิตาเลียรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายเวลาตีสามเกมระหว่างยูเวนตุสพบกับอูดิเนเซ่ด้วยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้ยูเวนตุสต่อลูกควบลูกครึ่ง ผลงานการพบกันของทั้ง สอง ทีมใน ห้า เกมหลังสุดนะครับเป็นยูเวนตุสที่เอาชนะไปได้ สี่ ครั้ง ส่วนอูดิเนเซ่เอาชนะไปได้ หนึ่ง ครั้ง ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดของยูเวนตุสชนะ สอง เสมอ สาม โดยชนะโบโดกลิม สามสอง เสมอฟิออเรนติน่า หนึ่งหนึ่ง เสมอโตริโน่ ศูนย์ศูนย์ เสมอสปอร์ติ้งลิปอน หนึ่งหนึ่ง และชนะเครโมเนเซ่ สองหนึ่ง มาลายผ่านเข้ารอบ สิบหก ทีมโคปาอิตาเลียโดยอัตโนมัติหลังติด แปด อันดับแรกในฤดูกาลที่แล้ว ส่วนในลีกเตรียมเปิดบ้านรับมือกายารีในโปรแกรมวันเสาร์นี้ สภาพทีมมีปัญหาเพิ่มโดยดานิเอเล่ รูกานีเซนเตอร์ตัวหลักเจ็บกล้ามเนื้อชวดลงเล่น เช่นเดียวกันกับอาคาดิอุสมิลิกที่ต้องเรียกความฟิต คาโล บินโซโย เจ็บกล้ามเนื้อน่อง และเบรแม่เจ็บหัวเข่า คาดว่ากุนซือคนใหม่ลูเซโน สปาเลติจะยึดมา สาม สี่ สอง หนึ่ง โดยหมุนเวียนผู้เล่นบางตำแหน่งในรายการนี้หน้าเป้าโจนาธานเดวิดน่าจะได้ออกสตาร์ทบ้าง โดยมีฟรานชิสโกคอนไซเซากับเคนานยินดิสปั้นเกมสนับสนุน ห้องเครื่องเป็นเกรเฟนตูราม ประสานงานกับมานูเอล โลคาเตลลี่ วิงแบ็กสองฝั่งเป็นเวสตันแมคเคนนี่กับอันเดียคัมเบียโซสามเซนเตอร์ถอยตวนคุปไมเนอร์ลงมายืนร่วมกับเฟเดริโกกาติและปีแอร์กาลูลู ด้านสุดท้ายมิเคเล่ ดิเกรกรอริโอ เฝ้าเสา ฟอร์มห้านัดหลังสุดของอูดิเนเซ่ชนะ สอง แพ้ สาม โดยแพ้โบโลญญา ศูนย์สาม ชนะพริมอเย่ หกสอง แพ้โรม่า ศูนย์สอง ชนะอตาลันตา หนึ่งศูนย์ และแพ้ยูเวนตุส หนึ่งสาม อูดิเนเซ่ผ่านเข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้ายโคปาอิตาเลีย ด้วยชัยชนะเหนือปาเลโม สองหนึ่ง ส่วนในลีกมีโปรแกรมเยือนปาม่าในวันเสาร์นี้ ขุมกำลังฟิตสมบูรณ์เต็มที่เมื่อได้ตัวโทมัสคริสเตียนเซนกลับมาน่าจะออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในแนวรับกุนซือคอสตารุ่นยาอินจัดทัพในระบบ สาม ห้า สอง คู่หน้าเป็นนิโคโล ซานิโอโลกับไคแนนเดวิส ลาตะข่ายด้วยกันห้องเครื่อง สามประสาน ยอเกน เอเคเลนคัม เยสเปอร์ คันสตอม อาตูอัตตา คุมเกมร่วมกันขนาบข้างด้วยอเลสซานโด ซาโนลีกับฮัสซานกามาราขับเคลื่อนในฐานะวิงแบ็กสามเซนเตอร์ฮับจะใช้งานคริสเตียน คาบาเซเล่ โทมัส คริสเตียนเซน และอูมา โซเล โดยมีมาดูก้า โอโกเย่ รับหน้าที่เฝ้าเสา ทัศนามาลายเปลี่ยนโค้ชแล้วบรรยากาศในทีมดูกระเตื้องขึ้นมา แถมยังได้เปรียบเรื่องของเสียงเชียร์สำหรับเกมนี้ ขณะที่อูดิเนเซ่ขาดความสม่ำเสมอ แนวรับไม่นิ่งเสียประตูกันง่ายดูแล้วยูเวนตุสมีโอกาสบวชนะ สอง เม็ดได้ ฟันธงต่อยูเวนตุสคว้าชัย สองศูนย์ คู่ที่ หก เป็นเกม เดเอฟเบ โพคาเยอรมันในรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย เวลาเที่ยงคืนระหว่างมิเชนกลาดบักพบกับซังเปาลีด้วยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้มิเชนกลาดบักต่อครึ่งลูก ผลงานการพบกันของทั้ง สอง ทีมใน ห้า เกมหลังสุดนะครับ เป็นมิเชนกลาดบักครับที่เอาชนะไปได้ สอง ครั้งซังเปาลีเอาชนะไปได้ หนึ่ง ครั้งและอีก สอง ครั้งจบลงด้วยการเสมอกัน ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดของมิเชนกลาดบักชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง โดยเสมอแอร์เบไลซิก ศูนย์ศูนย์ ชนะไฮเดนไฮม์ สามศูนย์ ชนะลีเซ่ หนึ่งศูนย์ ชนะโคโลน สามหนึ่ง และชนะซังเปาลี สี่ สี่ศูนย์ สิงห์หนุ่มผ่านเข้ารอบ สิบหก ทีม เดเอฟเบ โพคาหลังเปิดบ้านทุบคาสลู สามหนึ่ง ในรอบที่แล้ว ส่วนในลีกล่าสุดเปิดบ้านเจ้ากับแอร์เบไลป์ซิกแบบไร้สกอร์เมื่อเกมวันศุกร์ที่ผ่านมา สภาพทีมจะขาดยานเออร์บิกกองหน้าที่มีอาการป่วย รวมถึงฟิลิปซานเดอร์กองกลางที่สภาพร่างกายไม่สมบูรณ์ขณะที่ฟาบิโอเซียโรเดียกองหลังและนาธานเอ็นกูมูกองกลางอยู่ในระหว่างรักษาตัวแต่ทีมก็จะได้ทีมไคลดีนกลับมาฟิตพร้อมเป็นตัวเลือกคาดว่ากุนซือออยเกนโปลันสกี้อาจจะหมุนเวียนผู้เล่นในรายการนี้ภายใต้หมาก สาม สี่ สอง หนึ่ง หน้าเป้าฮาริสทาบาโควิดล่าตาข่ายโดยมีซูโตะมาชิโนะกับเควินสโตเยอร์ปั้นเกมสนับสนุนแดนกลางวางร็อกโคไรกับยานิกเองเกลฮาร์ดคุมเกมในฐานะห้องเครื่องขนาบข้างด้วยสองวิงแบ็กฟรองโอโนราและลูกาเนสที่จะขับเคลื่อนเกมสามเซนเตอร์เยนคาสท็อปประสานงานร่วมกับนิโคเอลเวดีและเควินดิสส่วนด่านสุดท้ายโมริสนิโคลัสเฝ้าเสา ฟอร์มห้านัดหลังสุดของซังเปาลีชนะหนึ่งแพ้สี่โดยแพ้อูนิโอนเบอร์ลิน ศูนย์หนึ่ง แพ้ฟรายบวก หนึ่งสอง แพ้มิเชนกลัดบัก ศูนย์สี่ ชนะโฮฟเฟนไฮม์ สามสอง และแพ้แฟรงก์เฟิร์ต ศูนย์สอง ซังเปาลีผ่านเข้ารอบ สิบหก ทีมแบบผืดจับด้วยการชนะจุดโทษโฮฟเฟนไฮม์ แปดต่อเจ็ด หลังเสมอกันในเวลาปกติ สองสอง ส่วนในลีกนั้นเตรียมเยือนไบเยิร์นมิวนิกในโปรแกรมวันเสาร์ครับสภาพทีมในความพร้อมล่าสุดนั้นยังไม่มีดาวิดเนเมสที่บาดเจ็บส่วนตำแหน่งอื่นไม่มีปัญหาแต่อาจจะหมุนเวียนผู้เล่นบางตำแหน่งในรายการนี้คาดว่ากุนซืออเล็กซานเดอร์เบลซีเตรียมจัดทีมด้วยระบบ สาม ห้า สอง คู่หน้าเป็นมาติอัสเปเรล่าลาสกับอองเดอัสฮุนตงจีล่าตาข่ายด้วยกันแดนกลางวางแจ็คสันเออร์ไวท์เจมส์แซนและโจเอลซิมาฟูชิตะคุมห้องเครื่องขนาบข้างในสองวิงแบ็กอาคาดิอุสเพียกาและหลุยออปปิเยแนวรับสามเซนเตอร์แบ็กเฮาเคนวาเอริกสมิธและคาโรเมตด่านสุดท้ายนิโคล่าวาซิสเฝ้าเสาทัศนะมิเช่นกลัดบักพึ่งเสมอมาในเกมเมื่อวันศุกร์แต่โดยรวมนั้นผลงานและความสม่ำเสมอนั้นเหนือกว่าครับแถมยังได้เปรียบเรื่องเสียงเชียร์ในเกมนี้ขณะที่ซังเปาลียังไม่ฟื้นเกมรับเสียประตูง่ายมากอีกทั้งต้องพะวงกับสถานการณ์ในลีกดูแล้วสิงห์หนุ่มพร้อมกว่าหน้าบทชนะไม่ยากฟันธงต่อมิเช่นกลัดบักเฉือนชัย สองหนึ่ง คู่ที่เจ็ด เอ็ม เดเบโพคาเยอรมันในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายคู่นี้แข่งขันในเวลาตีสามระหว่างโบรุสเซียดอร์ทมุนด์พบกับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นโดยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ต่อครึ่งลูกผลงานการพบกันของทั้งสองทีมในห้าเกมหลังสุดนะครับเป็นดอร์ทมุนด์ครับที่เอาชนะไปได้สองครั้งเลเวอร์คูเซ่นเอาชนะไปได้หนึ่งครั้งและอีกสองครั้งจบลงด้วยการเสมอกันฟอร์มห้านัดหลังสุดของดอร์ทมุนด์ชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งโดยชนะบียาเรอัล สี่ศูนย์ เสมอสตุตการ์ด สามสาม เสมอฮัมบูร์ก หนึ่งหนึ่ง แพ้แมนซิตี้ หนึ่งสี่ และชนะอัลส์บวก หนึ่งศูนย์ เสือเหลืองผ่านเข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้ายด้วยการเอาชนะจุดโทษอันแทรกแฟรงก์เฟิร์ตหลังเสมอกันในเวลาปกติ หนึ่งต่อหนึ่ง ส่วนในลีกเตรียมเยือนเลเวอร์คูเซ่นในวันเสาร์นี้สภาพทีมจะขาดนิคาซือเล่กองหลังที่เจ็บนิ้วเท้ายูเรียนดูรานวิลกองหน้าเจ็บหัวไหล่ส่วนมักซิมิเลียนไบเออร์กองหน้าอีกรายต้องเช็คความฟิตจากปัญหาอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อกุนซือนิโก้โควักจะจัดทีมด้วยชุดผสมภายใต้หมาก สาม ม สี่ สอง หนึ่ง หน้าเป้าแซอูกีราซี่พร้อมซันโวโดยมีคาริมอาเดเยมี่และยูเลียนบันปั้นเกมสนับสนุนแดนกลางโจบเบอร์ลิงแฮมทำงานร่วมกับมาเชลสบิเซอร์ขนาบข้างด้วยสองวิงแบ็กที่จะเป็นยูเลียนรายสันกับดานิเอลสเวนสันแผงแบ็กทีจะเป็นอารอนอันเชลมิโนวันเดมาอันตอนและนิโก้สลอตเตเบกด้านสุดท้ายเกกอโคบิลเฝ้าเสาฟอร์มห้านัดหลังสุดของเลเวอร์คูเซ่นชนะสี่แพ้หนึ่งโดยชนะแมนซิตี้ สองศูนย์ ชนะโวล์ฟบวก สามหนึ่ง ชนะไฮเดนไฮม์ หกศูนย์ ชนะเบนฟิก้า หนึ่งศูนย์ และแพ้บาเยิร์นมิวนิก ศูนย์สาม ห้างขายยาผ่านเข้ารอบ สิบหก ทีมด้วยการบุกชนะพาเดอร์บอล สี่สอง ในช่วงต่อเวลาพิเศษส่วนในลีกนั้นเตรียมรับมือบูรุสเซียดอร์ทมุนด์ในโปรแกรมวันเสาร์ครับสภาพทีมมีปัญหาตัวเจ็บอย่างเอเซเกลเฟนันเดสที่เจ็บหัวเข่าคาดว่าต้องพักอีกหลายสัปดาห์ขณะที่เอเซเกลปลาซิออสไม่ได้ลงสนามเลยตั้งแต่เดือนกันยายนเนื่องจากเจ็บโคนขาหนีบยังคงต้องพักต่อไปทางด้านของลูคัสบาสเกตกองหลังตัวเก่าอดีตแข้งเรอัลมาดริดก็อยู่ในระหว่างฟื้นฟูสภาพร่างกายเกมนี้ยังเร็วเกินไปที่จะคืนสนามคาดว่าแคสเปอร์ฮุนมานจะจัดทัพด้วยระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง โดยปรับหมากบางตำแหน่งหน้าเป้าพาทริกซิกลงล่าตาข่ายโดยมีโยนัสฮอปมันกับคลาวดิโอเอเชเวรีปั้นเกมสนับสนุนแดนกลางอิบราฮิมมาซากับอเล็กกาเซียคุมห้องเครื่องขนาบข้างด้วยสองวิงแบ็กโปกูกับอเล็กกริมันโดเดินเกมริมเส้นสามเซนเตอร์ฮาฟจะถอยโรเบิร์ตอันดริกมาทำงานร่วมกับโลอิกบาเดและเอ็ดมองตับโซบาด้านสุดท้ายมาร์คแฟรกเคนเฝ้าเสาทัศนะบิ๊กแมตช์ของสองทีมใหญ่เมืองเบียร์และเพิ่งเจอกันเองในเกมลีกเมื่อวันเสาร์มาด้วยนะครับศักยภาพไม่ต่างกันดูแล้วสูสีบูรุสเซียดอร์ทมุนด์ได้เปรียบเรื่องเสียงเชียร์เกมเหย้าไปจุดแข็งอยู่แล้วอย่างไรก็ตามไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นไม่ใช่หมูแพ้ยากดูแลมีสิทธิ์ยื้อมีโอกาสจบเกมด้วยผลเสมอกัน ศูนย์ศูนย์ ฟันธงรองไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเกมนี้ไม่แพ้ในเวลาเสมอกันไป สองสอง คู่ที่แปดเกมเดเอฟเบโพคาเยอรมันในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายเป็นคู่ปิดท้ายในค่ำคืนนี้แข่งขันกันในเวลาตีสามนะครับเกมระหว่างแอร์เบไลซิกพบกับมักเดบวกด้วยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้แอร์เบไลซิกต่อลูกครึ่งควบสองผลงานการพบกันของทั้งสองทีมในห้าเกมหลังสุดนะครับเป็นแอร์เบไลซิกครับที่เอาชนะไปได้สามครั้งมักเดบวกเอาชนะไปได้หนึ่งครั้งและอีกหนึ่งครั้งจบลงด้วยการเสมอกันฟอร์มห้านัดหลังสุดของแอร์เบไลซิกชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งโดยเสมอมิเชนกลัดบัก ศูนย์ศูนย์ ชนะเบรเมน สองศูนย์ แพ้โฮฟเฟนไฮม์ หนึ่งสาม ชนะสตุตการ์ด สามหนึ่ง และชนะคอตบุต สี่หนึ่ง กระทิงแดงผ่านเข้ารอบ สิบหก ทีมบอลถ้วยเมืองเบียร์หลังบุกถล่มเอเนอร์กี้คอตบุต สี่หนึ่ง ในรอบที่ผ่านมาส่วนในลีกล่าสุดก็บุกเสมอมิเชนกลัดบักแบบไร้สกอร์เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาด้วยนะครับสภาพทีมมีปัญหาเพิ่มโดยนอกจากชาเดลบิสเซียบูวิโก้เกเบลและเบนยามินเฮนริกที่บาดเจ็บอยู่ก่อนหน้านี้แล้วล่าสุดมาเสียโรมูโลกองหน้าเควินคัมเพิลกองกลางและมาร์คฟริงกราเฟ่กองหลังที่เจ็บเพิ่มไปอีกรายคาดว่ากุนซือโอเล่แวร์เนอร์เตรียมหมุนเวียนผู้เล่นบางตำแหน่งภายใต้ระบบ สี่ สาม สาม แนวรุกวางคอนราดฮาเดอร์ยืนเป้าขนาบข้างด้วยยานดิโอมองเดและอันโตนิโอนูซาแดนกลางสามประสานอาซันอูเอดราโก นิโคลัสไซวัน และคริสตอฟเบลการ์เนอร์ทำงานร่วมกันแนวรับวางวิลลี่ออบาน คาสเตโล ลูเคบา ยืนเซนเตอร์สองฟูลแบ็กใช้งาน เลสลี่ บาคู กับดาวิดเรา คุมเกมริมเส้น ด้านสุดท้ายปีเตอร์ กูราซี่ รับหน้าที่เฝ้าเสา ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดของมักเดบวก ชนะ สอง แพ้ สาม โดยแพ้ดูเซลดอฟ หนึ่งสอง แพ้พาเดอร์บอล ศูนย์หนึ่ง แพ้โบคุม ศูนย์สอง ชนะอิสเลซิเทน สามศูนย์ และชนะพลอยเซนมึนสเตอร์ สองศูนย์ มักเดบวกผ่านเข้ารอบ สิบหก ทีมหลังบุกถล่มอิสแลซิเทิล สามศูนย์ ในเกมลีกพ่ายรวด สอง นัดติดต่อกัน ก่อนรับมือเนินแบกในโปรแกรมวันเสาร์นี้ สภาพทีมมีลุ้นเช็คความฟิตของดาเนียล เฮเบอร์กองหลังที่เจ็บกล้ามเนื้อ และชองอูโกเนกองกลางที่เจ็บเอ็นไขว้สภาพร่างกายไม่สมบูรณ์ทั้งคู่กุนซือพาทริกซานเดอร์เตรียมจัดทีมด้วยระบบ สามสี่สาม หน้าเป้าจะส่งมักซิมิเลียน เบรนิกล่าตาข่ายขนาบข้างด้วยบาลิส อาติกกับรายานกลิปแดนกลางวาง ฟันโคมิเชลกับราลิน อูลิส คุมห้องเครื่องขนาบข้างด้วยฟิลิป แฮเชอร์ อเล็กซานเดอร์ โนเลนแบเกอร์ สองวิงแบ็กหลังบ้านเป็น สามประสานลูก้า ไฮรีไลเนน มาคุส มาติเซน โทเบียสมุลเลอร์ทำงานร่วมกันส่วนดาบสุดท้าย โดมินิกไรมาน เฝ้าเสา ทัศนะแอร์เบไลซิกคุณภาพเหนือกว่าเยอะแถมยังได้เปรียบเรื่องของเสียงเชียร์ขณะที่มักเดบวกกำลังเมาหมัดแพ้ติดกันมาหลายนัดแล้วนะครับ สภาพทีมก็ดูแล้วสู้ไม่ได้ เรทแบบนี้แอร์เบไลซิกลุ้นได้ได้เฮชัวร์ฟันธงต่อแอร์เบไลซิกถล่ม สามศูนย์ สำหรับทีเด็ดแปดตัวเน้นๆ by Bkk Man ในค่ำคืนของวันอังคารที่ สอง ธันวาคมใส่เลยนิวคาสเซิลแมนซิตี้บอร์นมัธแอตเลติโกมาดริดยูเวนตุสมึนเช่นกลัดบัคไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นและแอร์เบไลซิกนี่เป็นแปดตัวชัวร์จริง by Bkk Man คัดสรรมาให้แล้วนะครับ
ส่วนใครนะครับที่อยากจะเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับผม Bkk Man เดี๋ยวทิ้งลิงก์มาให้ด้านล่างนี้นะครับก็จิ้มมันเข้าไปได้เลยครับเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนเกี่ยวกับมุมมองเรื่องของฟุตบอลกันและย้ำกันอีกครั้งวันนี้ห้ามพลาดกับกิจกรรมพิเศษเพื่อแฟนๆ
ร่วมทายผลสกอร์คู่ระหว่างนิวคาสเซิลพบกับสเปอร์
โดยคอมเมนต์ทายผลใต้คลิปนี้นะครับทายถูกแคปหน้าจอส่งไปที่ @lsbkk อย่าลืมมีแอดนำหน้านะครับรับไปเลยหนึ่งร้อยบาทสุดท้ายนี้ฝากติดตามผลงานวิเคราะห์บอล by Bkk Man การันตีกินเต็มทุกคู่ไม่เชื่อก็ขอเชิญทุกท่านมาพิสูจน์ดูกันได้เลยนะครับส่วนใครที่อยากจะเข้ามาพูดคุยแนะนำหรือให้กำลังใจกับผม Bkk Man ผมยินดีรับฟังทุกความคิดเห็นครับอย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับแล้วพบกันในคลิปใหม่ๆทุกๆวันขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ